เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาอัปเดตลำดับความสำคัญในการปั้นตัวละครแสงมืดกันนะครับหลังจากการมาของฮารักเนี่ยแสงมืดเขาก็มีการเปลี่ยนลำดับความสำคัญใหม่นะบางตัวที่เคยใช้งานได้ดีตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับดังนั้นลำดับในการปั้นเนี่ยมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเนาะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับหรือกำลังจะเริ่มปั้นแสงมืดอยู่เนี่ยก็รอดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่ามีตัวไหนที่เราควรจะปั้นก่อนเป็นตัวแรกๆและตัวไหนที่ยังไม่ได้จำเป็นที่จะปั้นสำหรับตอนนี้นะครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมง เปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันเนี่ย ผมก็มีเรื่องที่อยากบอกทุกคนอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือการจัดลำดับความสำคัญตรงนี้ผมจะเน้นไปที่การปั้นที่เหมาะสมกับสายฟรีและก็งบน้อยหรืองบกลางเป็นหลักนะครับสำหรับคนที่เติมเยอะหรือเป็นสุลต่านเนี่ยก็จะมีทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางเลยก็เอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันนะแล้วก็ในการจัดอันดับตรงนี้เนี่ยผมจะจัดโดยอิงจากประโยชน์ในการนำไปใช้งานซะส่วนใหญ่นะครับตัวไหนที่เอาไปใช้งานได้เยอะได้ใช้งานบ่อยนะครับใช้งานได้หลากหลายเนี่ยผมก็จะให้อันดับที่ดีนะส่วนตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยก็จะให้อยู่อันดับหลังๆนั่นเองแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มีอธิบายเกี่ยวกับความสามารถของตัวละครนะครับว่า skill ของเขาทำงานยังไงเอาไปใช้แบบไหนได้บ้างเลยก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงทำไมถึงได้อันดับที่ดีเนาะแต่ว่าผมจะอธิบายเป็นภาพรวมกว้างๆไปเลยนะครับว่าตัวเนี้ยเขาเก่งในโหมดไหนมีคนเอาไปใช้เยอะในโหมดไหนบ้างเลยก็เอาไปใช้ในโหมดไหนได้ดีนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะเพราะบางคนก็อยากจะฟังเกี่ยวกับความสามารถของตัวละครนะครับว่าที่ให้ตัวนี้เป็นอันดับที่1เพราะ skill ของเขามันทำงานแบบนั้นแบบนี้เอาไปเล่นกับโหมดนั้นได้ดีเอาไปเล่นกับโหมดดีได้ดีมันมีความคุ้มค่านู่นนี่นั่นนะครับซึ่งคนที่ชอบฟังแนวนี้เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าในคลิปนี้จะไม่ได้อธิบายทำนองนั้นนะครับทุกคนแล้วก็การจัดอันดับในคลิปนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับมันอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเห็นแตกต่างกันก็ได้เนาะดังนั้นเพื่อนๆก็ดูไว้แค่เป็นแนวทางเลยก็เอาไปปรับใช้กันเอานะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดองนะผมอัดไว้ตั้งแต่วันที่ 24 แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมมาต่างจังหวัดประมาณ 1 สัปดาห์แล้วก็เลยทำคลิปไว้ล่วงหน้านะดังนั้นข้อมูลเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลณวันที่ 24 นะครับผมณวันที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆมาก็ได้เนาะถ้าตรงไหนมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงที่มันขัดแย้งกันกับข้อมูลในคลิปที่ผมได้พูดไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทักท้วงหรือว่าอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเคทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่แสงมืดที่ควรจะปั้นมากที่สุดเป็นอันดับที่1เลยนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆเพิ่งจะมาเล่นเกมนี้นะครับหรือว่าเล่นเกมนี้ได้ไม่นานหรือจะเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็ตามเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ปั้นตัวนี้เนี่ยผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆรีบปั้นไว้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้ใช้งานทุกโหมดนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ได้ใช้เยอะมากที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือเฟสโตนั่นเองเนาะก็ให้อันดับที่1เลยนะครับสำหรับเฟสโตเนี่ยถ้าเราจะเอาไปลงใน AFK นะครับบอกเลยได้ใช้ทุกด่านนะอันนี้คือไม่ได้ดับในช่วงแรกๆเนาะผมจะขออ้างอิงตั้งแต่ด่านที่ 1,200 บวกๆแล้วกันนะครับสำหรับ AFK Season นะผมมีโอกาสได้เล่น ID ของสุลต่านมาแล้วนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ดันด่าน AFK เนี่ยขึ้นไปถึงด่านที่ 3,000 บวกๆแล้วนะโดยผมเล่นเองเนาะฉะนั้นผมเลยค่อนข้างมีประสบการณ์ในการลงด่าน AFK มาเยอะมากๆนะด่านที่เล่นยากๆเนี่ยผมก็เล่นมือผ่านไปหลายด่านแล้วนะครับผมซึ่งทุกด่านที่ผมเล่นมานะตั้งแต่ 1,200 บวกๆจนถึง 3,000 เนี่ยไม่มีด่านไหนไม่ได้ใช้เฟสโตเลยนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่ามีครั้งไหนที่ผมได้ถอดเฟสโตออกหรือเปล่านะครับคือนึกไปแล้วเนี่ยก็คือไม่มีนะครับทุกด่านได้ใช้เฟสโตไม่ว่าจะเป็นการดันด่าน AFK โหมดธรรมดาหรือว่าจะเป็นโหมดพรสวรรค์ก็ตามเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะปั้นเฟสโตขึ้นมาเนี่ยยังไง AFK ก็ได้ใช้งานคุ้มๆแน่นอนนะทีนี้ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ PVP นะครับเฟสโตก็ไปทุกด่านทุกโหมดนะสุลต่านแทบจะทุกคนเลยใช้แท้งเป็นเฟสโตนะครับผมไม่ว่าจะเป็น arena หรือโหมด 3v3 ก็ตามนะ 3v3 เนี่ยยิ่งจำเป็นต้องมีเฟสโตเลยเนาะเพราะว่ายังไง1ใน3ทีมเนี่ยก็ต้องมีเฟสโตอยู่แล้วเพราะเขาเป็นแทงที่ดีมากๆตัวหนึ่งเนาะดังนั้นในเรื่องของ PVP ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยและก็โหมดที่สำคัญที่สุดก็คือการตีบอสนะครับเฟสโตคือโน1เลยได้ใช้ทุกตัวเพื่อนๆไปลองดูคนที่เขาได้อันดับดีๆในเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆได้เลยนะถ้ามีสุลต่านเยอะๆเนี่ยยิ่งจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากับบอสทุกตัวนะครับไม่มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้เฟสโตเนาะดังนั้นเฟสโตผมเลยมองว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้วที่จะปั้นนะเพราะว่าได้ใช้ทุกโหมดนะครับไม่ใช่แค่ใน AFK PVP หรือว่าการตีบอสเนาะรวมถึงกิจกรรมอื่นๆโหมดอื่นๆที่จะมาในอนาคตนะครับบอสโลกต่างๆนานาเนี่ยเฟสโตก็จะยังมีประโยชน์และก็จะยังโดดเด่นกับโหมดพวกนี้อีกยาวๆเลยนะครับผมยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับโอเคทีนี้ต่อไปตัวที่2นะครับซึ่งอันดับนี้เนี่ยผมอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนอื่นๆอยู่นะครับผมซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยเนาะแต่ว่าตรงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับคือผม main ตัวนี้รองจากเฟสโตนะครับผมก็เลยเชียร์ตัวนี้เป็นตัวที่2นะนั่นก็คือฮารักนั่นเองนะครับฮารักเนี่ยเพิ่งเข้ามาเนาะถึงแม้ว่าเราจะยัง test กับบอสทุกตัวยังไม่ครบนะครับผมแต่ตอนนี้เราเห็นกันได้ชัดแล้วว่า ฮารักเนี่ยเอาไปตีบอสอย่างน้อยๆก็ได้4ตัวแล้วนะครับผมได้สถิติใหม่เลยก็เก่งมากๆด้วยและไม่ใช่แค่ตีบอสเท่านั้นนะครับเอาไป PVP ก็โกงนะเอาไปกินโอ้โหคือโกงมากเลยนะครับใน PVP เนี่ยก็เห็นผลได้ชัดนะว่าสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานตลอดเหมือนกับเฟสโตเนาะเพราะว่าฮารักเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องดูทีมดูอะไรด้วยบางรอบเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ฮารักนะครับมันก็มีการเปลี่ยนออกเปลี่ยนอะไรด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปใช้ก็คือเก่งแน่นอนนะใน PVP นะครับผมดังนั้น PVP เนี่ยก็ผ่านนะครับเอาไปเล่นได้โหมด 3-3 ไม่ต้องพูดถึงเก่งแน่นอนเอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับแล้วทีนี้ในส่วนของด่าน AFK เนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เหมือนเฟสโตเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเอาไปเล่นด่านปกติจะมีความยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นโหมดพรสวรรค์นะครับบอกเลยว่าฮารักก็เก่งมากๆเหมือนกันเนาะเอาไปกิน monster ในด่านนะครับผมซึ่งหลายๆด่านเนี่ยสามารถใช้ฮารักเล่นได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ทุกด่านนะบางด่านแล้วก็ต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามมอนที่เราเจอด้วยเนาะเพียงแต่ว่าฮารักยังไงก็เอาไปใช้งานได้ดีใน AFK แน่นอนนะครับดังนั้นฮารักเนี่ยก็เลยเป็นแสงมืดอีกตัวหนึ่งนะที่เอาไปใช้งานได้แทบจะทุกโหมดนะในเรื่องของการใช้ประโยชน์ก็คือใช้งานได้เยอะใช้งานได้คุ้มแน่นอนบวกกับผมชอบโดยการส่วนตัวนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าผมเล่นใหม่นะผมปั้นเฟรสโตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะมาปั้นฮารักต่อเป็นตัวที่2นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ main ฮารักเหมือนผมนะครับไม่ได้ชอบฮารักอะไรเลยนะครับอยากจะเน้นที่ประโยชน์ในการใช้งานและก็อยากจะเน้นความคุ้มค่ามากกว่าเนี่ยอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือทาลีนนั่นเองนะครับผมซึ่งทาลีนเพื่อนๆจะปั้นเป็นอันดับที่2เลยก็เอาฮารักเป็นอันดับที่3ก็ได้นะแต่ว่าผม main ฮารักไงผมก็เลยให้ฮารักเป็นอันดับที่2เลยก็ให้ทาลีนเป็นอันดับที่3นั่นเองนะครับทั้ง2ตัวนี้ปั้นตัวไหนก่อนก็ได้อยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับเพราะเก่งเหมือนกันเลยก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีทั้ง2ตัวละครเหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับทารินเนี่ยเป็นตัว damage ที่เก่งมากๆอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ใช้งานเยอะมากๆนะกับการตีบอสเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาไปตีได้กับทุกตัวเนาะแต่ว่าก็มีหลายๆตัวเนาะที่เป็น damage หลักนะครับในการตีบอสตัวนั้นๆถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยอย่างน้อยๆก็มี3ตัวที่ต้องใช้ทารินในการตีนะส่วน PVP อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับทารินขาดไม่ได้ถ้ามีเนี่ยโกงแน่นอนทั้งทีมป้องกันทีมโจมตีและก็ในโหมด 3-3 นะครับก็ใช้งานได้ดีมากๆถ้ามีเนี่ยยังไงก็โกงนะครับผมและก็ในส่วนของ AFK เนี่ยทารินก็พอๆกันกับฮารักเลยนะครับมีหลายๆด่านที่ใช้งานทารินนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ฮารักยังไม่ได้เข้ามาให้เราสุ่มเนี่ยทารินเป็นตัว damage ที่ใช้ทุกด่านนะครับในโหมดพรสวรรค์นะเราต้องใช้ทารินแทบจะเกือบเต็ม 100% นะครับถ้าให้เปอร์เซ็นต์ผมจะให้อยู่ที่ 95% นะมีน้อยมากเลยครับที่ต้องถอดทารินออกเนาะแต่ว่าพอมีฮารักเข้ามาเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนการใช้งานกันบ้างบางทีก็ใช้คู่กันไปเลยนะ2ตัวแต่บางรอบเนี่ยก็อาจจะเอาทารินออกเลยก็เอาฮารักไปใส่แทนนะครับดังนั้น2ตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยพอๆกันนะครับในการนำไปเล่นในด่าน AFK นะ แล้วนอกเหนือจาก AFK PVP แล้วก็ตีบอสแล้วนะครับทารินยังเอาไปเล่นในกิจกรรมอื่นๆได้อีกด้วยเนาะอย่างเช่นกิจกรรมโหมดวิวาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนก็จะเห็นได้ชัดนะว่าใครที่มีทารินจะทำคะแนนได้ดีกว่ามากๆนะครับรวมถึงในโหมดอื่นๆด้วยที่จะมาในอนาคตอ่ะยังไงทารินก็ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีโหมดอื่นที่ได้ใช้ทารินแต่โหมดหลักทั้ง3โหมดเนี่ยก็ได้ใช้ทารินได้ดีแน่นอนดังนั้นทารินปั้นมายังไงก็คุ้มค่านะครับแต่ถามว่าควรปั้นอันดับที่เท่าไหร่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละชอบก็อันดับที่2ต่อจากเฟสโตได้เลยหรือถ้า main ฮารักเหมือนผมก็ปั้นต่อเป็นอันดับที่3รองจากฮารักได้เลยนะครับโอเคทีนี้ต่อไปอันดับที่4นะครับตรงนี้ผมจะให้2ตัวเลือกนะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนถ้าเพื่อนๆชอบการตีบอสอยากจะได้อันดับที่ดีในการตีบอสเนี่ยปั้นไลเนียนะทุกคนซึ่งไลเนียเนี่ยปั้นง่ายอยู่แล้วแค่เทพนิยายบวกเลยก็บวก10จบเลยนะครับไม่ต้องปั้นต่ออันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ประหยัดที่สุดแล้วในบรรดาแสงมืดเนาะเพราะว่าไม่ต้องปั้นเยอะนะครับแค่นี้ก็จบแล้วแต่ว่าไลเนียเนี่ยในช่วงหลังหลังจากการมาของฮารักอะไรอย่างเงี้ยไลเนียก็ใช้งานน้อยลงแล้วในการตีบอสเนาะแต่ว่าก็ยังได้ใช้อยู่นะมีบอสบางตัวที่เรายังจำเป็นต้องใช้ไลเนียอยู่นะทุกคนเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เยอะเหมือนตอนแรกๆแล้วแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ PVP ไรเนียก็ยังได้ใช้งานอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะมากนะเราอาจจะเอาไปใช้แก้ทางบางทีมนะครับผมทีมที่มีเทซี่ทีมที่มีฮารักหรือว่าทารินอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาไรเนียไปเป็นทีมป้องกันบ้างเอาไปเป็นทีมโจมตีบ้างนิดหน่อยนะครับอยู่ที่ว่าเราไปเจอทีมศัตรูแบบไหนเนาะอันเนี้ยมันอยู่ที่การแก้ทางนะครับไม่ได้หยิบมาใช้ทุกครั้งส่วนใหญ่จะหยิบมาแก้ทางกันแค่นั้นนะและก็ในโหมด 3v3 เนี่ยบางสัปดาห์เนาะเราก็ต้องมีการจัดทีมป้องกันด้วยซึ่งบางด่านบางรอบบางสัปดาห์ไรเนียก็จะเหมาะกับการนำไปใช้ทีมป้องกันด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าไรเนียก็ยังได้ใช้ใน PVP อยู่นะแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะมากดังนั้นไรเนียเนี่ยก็มีประโยชน์ในการตีบอสนิดนึงไม่ได้เยอะมากและก็ใน PVP ก็มีประโยชน์แต่ก็นิดนึงไม่ได้เยอะมากเช่นกันนะครับผมแล้วทีนี้อีกทางเลือกหนึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้เน้นตีบอสนะครับแต่เน้น PVP เป็นหลักนะแล้วก็อยากจะเอาไปใช้ใน AFK เนี่ยให้ปั้นสกรีต้านะครับสกรีต้าเนี่ยเอาไปตีบอสไม่ได้เลยไม่ได้ใช้สักตัวนะสำหรับตอนนี้แม้กระทั่งบอสโลกที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้สกรีต้าแม้แต่ตัวเดียวนะครับแต่โหมดที่สกรีต้าเด่นมากที่สุดก็คือ PVP นั่นเองนะครับผมอันนี้ได้ใช้เยอะมากๆเนาะใช้แก้ทางได้ดีเอาไปเป็นทีมป้องกันก็ได้นะครับทีมโจมตีก็เด่นในโหมด 3v3 ก็ได้ใช้แน่นอนนะครับมันต้องมีสักทีมหนึ่งอ่ะที่เราต้องเอาสกรีต้าใส่เข้าไปด้วยเนาะแล้วก็ในการลงด่าน AFK เนี่ยบอกเลยว่าสกรีต้าได้ใช้เยอะมากๆนะทุกคนยิ่งในช่วงหลังๆที่เพื่อนๆต้องไปเจอทอรันหรือว่าอีกอร์นะครับฆ่ายากมากๆ2ตัวเนี้ยซึ่งตัวที่แก้ทางได้ดีที่สุดก็คือซากาลิต้านะครับเราจะเอาไปทุบ2ตัวนั้นเพื่อให้เขากระเด็นออกนอกสนามนะซึ่งคนที่เขา ดันด่าน AFK เนี่ยใครที่ไม่มีสกาลิต้าดันไม่สู้คนที่มีแน่นอนนะครับคนที่มีเขาจะไปได้ไกลมากกว่าเนาะเพราะว่าหลายๆด่านมันมีอีกอมีทอรันอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวที่แก้ทางได้ดีที่สุดคือสกาลิต้านะแล้วก็ในหมวดพรสวรรค์เนี่ยถ้าเราใช้เป็น combo แสงมืดตัว damage หลักๆบางด่านเนาะเราก็ต้องใช้สกาลิต้าเหมือนกันนะครับดังนั้นสกาลิต้าจำเป็นมากในการเอาไปลงด่าน AFK นะซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบ PVP แล้วก็อยากจะดันด่าน AFK ให้ไปได้ไกลเนี่ยก็ปั้นสกาลิต้านะครับส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะเน้นตีบอสแล้วก็ PVP ได้นิดหน่อยก็ให้ไปไลเนียก็ประมาณนี้นะสำหรับ 2 ตัวนี้แต่ถ้าถามผมนะครับอันนี้คือถ้าถามผมผมจะเลือกปั้นสกาลิต้าก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาไปตีบอสเนี่ยเอาจริงๆแค่ 3 ตัวด้านบนบวกกับลิลลี่เมมิโคล่าเชเคียหรือตัวอื่นๆธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำ damage ได้เยอะโดยที่เราไม่ต้องใช้ไลเนียนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเป็นผมปั้นเนี่ยผมจะเลือกปั้นสกาลิต้าก่อนนะครับเพื่อเอาไป PVP แล้วก็เอาไปลงด่าน AFK นะแล้วก็ค่อยไปปั้นไลเนียใหม่ทีหลังนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้คิดเห็นตรงกันเนาะก็เลือกปั้นเป็นไลเนียขึ้นมาก่อนก็ได้แล้วค่อยไปสกาลิต้าทีหลังนั่นเองโอเคทีนี้ต่อไปนะครับหลังจากที่เพื่อนๆปั้นทั้ง 5 ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะปั้นตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก็ตามเนาะตัวต่อไปที่ควรจะปั้นเนี่ยผมแนะนำเป็นไดโอเนลนะครับสำหรับไดโอเนลเนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆเป็นสายเติมงบเยอะเนาะแล้วก็อยากจะได้อันดับ PVP ดีๆนะครับก็เลือกปั้นเป็นตัวแรกๆได้เลยนะตัวเนี้ยปั้นมาเพื่อ PVP โดยเฉพาะนะอันนี้คือเป็นสาย PVP ถ้าจะเอาเด่นด้าน PVP เนี่ยปั้นขึ้นตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขในการใช้งานนู่นนี่นั่นอยู่นะเขาจะใช้งานได้ดีมากถ้าเรามีดันลิงก์นะครับผมแต่ถึงแม้จะไม่มีดันลิงก์เขาก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับเอาไปเล่นกับคนที่ไม่มีไดโอเนลเนี่ยยังไงโอกาสชนะก็สูงกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะดังนั้นไดโอเนลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมหาเทพ PVP นะทุกคนในเรื่องของการตีบอสตัดไปเลย0นะครับให้คะแนน0ในการตีบอสและก็ในด่าน AFK นะครับตัวนี้เราจะได้ใช้อยู่บ้างนะครับได้ใช้ไม่บ่อยมากแต่ก็ได้ใช้แน่นอนมันจะมีบางด่านที่เราไม่สามารถใช้ทาลีนฮารักหรือสกาลิต้าในการผ่านได้นะเราต้องใช้ไดโอเนลเข้าไป combo ด้วยเพราะว่ามอนในด่านนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่เราต้องมีตัวแก้ทางอ่ะซึ่งบางครั้งมันก็ต้องใช้ไดโอเนลนะทุกคนฉะนั้นใน AFK เนี่ยถ้ามีไดโอเนลก็ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนแค่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะครับนานๆทีจะได้ใช้แต่ว่าก็ได้ใช้แน่นอนนะครับผมแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะก็คือดันลิงและก็เบเรียลนั่นเองนะ2ตัวเนี้ยเอาจริงๆมันก็ได้ใช้งานอยู่นะทุกคนแต่ว่าเขาจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเฉพาะทางเนาะแล้วก็ใช้งานยากนิดนึงนะอย่างดันลิงเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ก็จะเอาไปใช้ใน PVP ได้เนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆมีไดโอเนลมาด้วยแล้วเนี่ยก็เอาไป combo กันได้เลยนะจะกลายเป็นมหาเทพใน PVP ทันทีนะครับผมดันลิงเนี่ยเขาจะเด่นมากๆใน PVP เนาะแต่ว่าในการตีบอสเนี่ยอยู่ที่ 1 แต้มละกันเพราะว่าในบอสโลกก่อนหน้านี้เนาะบอสหอยกาบนะครับเราก็ได้ใช้ดันลิงอยู่นะครับผมคือมันแปลกมากนะที่ ดันลิงเอาไปตีบอสได้นะครับแต่ว่าก็พิสูจน์แล้วว่าเขาเอาไปตีบอสได้นะถ้าเกิดว่า mechanic มันได้นะครับทุกคนดังนั้นการตีบอสของดันลิงก็อยู่ที่1แต้มละกันตีได้แต่ว่านานๆทีและก็อยู่ที่ตัวด้วยไม่ได้ใช้บ่อยนะครับมันค่อนข้างเฉพาะทางส่วนการดันด่าน AFK เอาจริงๆดันลิงก็ได้ใช้นะทุกคนไม่ใช่ไม่ได้ใช้เนาะมันจะมีบางด่านที่มันยากมากจริงๆนะโดยเฉพาะเวลาที่เราไปเจอตัว heal หรือตัวที่มัน skill แรงๆนะครับเล่นไปสักประมาณ 200-300 ด่านเนี่ยมันจะโผล่มาสักด่านหนึ่งนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะติดขัดนะครับวิธีแก้ง่ายๆสำหรับคนมีเงินก็คือเขาจะเอาดันลิงไปแก้นะครับเพื่อใบ heal หรือว่าใบ skill ของมอนเนาะเพื่อให้ผ่านด่านนั้นได้ง่ายขึ้นแต่ถามว่าเราจำเป็นต้องมีไหมคำตอบก็คือไม่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีดันลิงเนี่ยก็สามารถผ่านได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันผ่านได้ยากกว่าแค่นั้นเองและก็อาจจะเสียเวลารอไปสักพักหนึ่งมันถึงจะผ่านได้เนาะแค่ว่าคนที่มีดันลิงจะผ่านได้เร็วกว่าผ่านได้ง่ายกว่าแค่นั้นในบางด่านนะเพราะว่าด่านนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ดันลิงจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็นานๆทีจะได้ใช้ใน AFK นะครับผมถ้ามีก็ดีแต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นต้องเอาไปใช้ลง AFK ก็ได้นะครับในส่วนของเบเรียลเนี่ยใน PVP เอาจริงๆไม่ได้จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะคือบางคนเนี่ยเขาก็ลอง combo แปลกๆนะครับสายเติมสุลต่านเนี่ยก็มีได้ใช้เบเรียลบ้างแต่ถามว่ามันจำเป็นต้องเอาไปใช้ไหมคำตอบก็คือไม่อีกนั่นแหละเราสามารถใช้ตัวอื่นเล่น PVP แทนเบเรียลได้เนาะมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นแต่ถามว่าใช้ได้ดีไหมมันก็ใช้ได้ดีแหละทุกคนแต่มันค่อนข้างเฉพาะทางมากเกินไปแล้วก็มันใช้งานยากเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้จำเป็นต้องหยิบมาใช้งานแล้วก็สามารถหาทีมใหม่ที่สามารถชนะศัตรูได้อยู่ดีอ่ะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้จำเป็นต้องหยิบมาขนาดนั้นส่วนในการตีบอสไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนที่แบบเราต้องใช้เบเรียลเนาะแล้วก็ด่าน AFK นะครับอันเนี้ยมีได้ใช้บ้างนิดหน่อยแต่ก็ทำนองเดียวกันกับเบเรียลนั่นแหละมันเป็นด่านที่เฉพาะทางนะครับแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีถ้ามีมันก็จะผ่านด่านนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนมีเงินแต่เราไม่มีเราก็ผ่านได้เหมือนกันโดยใช้ตัวละครอื่นแค่รอนานมากกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับดังนั้น2ตัวนี้มันก็เลยแบบทำนองเดียวกันอ่ะเป็นตัวที่เฉพาะทางมากๆเลยก็หาโอกาสในการใช้งานได้ยากนะครับผมให้มันเป็นเรื่องของสุลต่านไปเนาะคนที่มีเงินเติมเนี่ยเขาก็เติมไปใช้งานอยู่ที่สถานการณ์ที่เขาต้องการใช้แต่คนสายฟรีงบน้อยเติมน้อยเนี่ยยังไม่ได้จำเป็นต้องปั้นตัวพวกนี้มาใช้เนาะเราจะเอาไปปั้นก็คือแบบช่วงหลังๆเลยเพื่อนๆปั้นข้างบนเนี่ยครบทุกตัวแล้วค่อยมาเลือกปั้นพวกนี้เอาไปเล่นขำๆทีหลังก็ได้นะครับทุกคนโอเคนะครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับลำดับความสำคัญในการปั้นตัวละครแสงมืดเนาะตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะและก็จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางและก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะเพื่อนๆก็ลองฟังแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะว่ามีส่วนไหนที่เห็นด้วยหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะประสบการณ์ในการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับดังนั้นจะเห็นตรงกันทุกอย่างเลยมันก็ไม่ใช่นะครับผมแต่แค่เอามาเป็นแนวทางเนาะถ้าเพื่อนๆเลือกอะไรไม่ถูกจริงๆเนี่ยก็เลือกปั้นตามที่ผมแนะนำได้เลยไม่มีปัญหานะครับรับรองว่า ID ของเพื่อนๆจะไม่พังแน่นอนและเพื่อนๆจะมีตัวละครเก่งๆมาใช้งานได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ